ก็ร้อยท่อต่อไปดูประเด็นของ BGRIM Power เลยก็แล้วกัน
ครับ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้หยิบจับมา พูดคุยกันนะฮะไป เบื้องต้นและ
อือหือ
กรณีที่มีสำนักข่าวต่างประเทศนะครับที่รายงานว่าทาง BGRIM Power เอง
ครับ
อยู่ระหว่างการพิจารณา ตัดขายทรัพย์สินนะฮะซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมในประเทศไทยเนี่ยนะฮะมูลค่าประมาณสัก
อือหือ
2,000 ล้านเหรียญสหรัฐก็คิดเป็นเงินไทยกลมๆประมาณสัก 72,500 ล้านบาทนะฮะ ซึ่งก็มีการคาดการณ์นะฮะในส่วนของ การ พิจารณาการขายในครั้งนี้
ครับ
นะฮะว่าจะมีการนำเงินไปใช้สำหรับการขยายธุรกิจใหม่อื่นๆนะฮะ
อืมครับ
ทีนี้วันนี้ก็มาขยายความกันเพิ่มเติม คือกรณี ลักษณะเนี้ย
ครับ
จะว่าไปแล้วมันก็ไม่ใช่เหตุการณ์ใหม่นะ
อือฮึ อืมอืมอืม
เพราะถ้าย้อนกลับไปดูในอดีตเนี่ย
ครับ
BGRIM Power เขาก็มีการจัดตั้ง
อือฮึ
กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน
อ่าอ่า
หรือ Infrastructure Fund
อ่าใช่ใช่
มาแล้วนะฮะภายใต้ชื่ออมตะ BGRIM
อ่าใช่ใช่ใช่อมตะ BGRIM เป็นกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานอมตะ BGRIM ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ปิดกองไปแล้วถูกไหม
ปิดกองไปแล้วสำหรับกองนั้นนะครับปิดไปแล้วนะครับ
ฉะนั้นถ้าถามว่าเอ๊ะ
อือฮึ
มาตอนนี้เขาจะใช้วิธีการเดิม
ครับอืม
มันน่าแปลกหรือไม่
อืมก็ดูแล้วก็ไม่แปลกฮะเคยใช้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ
ก็ถือเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกตินะครับ
BGRIM ขายเข้ากอง
อ่า
BGRIM ก็ยังต้องไปเป็นผู้ถือหน่วยของกองด้วย
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะแต่ขณะเดียวกันการขายมันจะทำให้เกิด
ครับ อือฮึ
รายได้พิเศษ
ครับ
ซึ่งรายได้พิเศษที่เข้ามาตรงนี้เนี่ย
อือฮึ
นะฮะก็จะสามารถนำไปใช้สำหรับการขยายการลงทุน
อ่าใช่
ได้ในอนาคต
ครับ
ฉะนั้นคำถามคือแล้วเขาจะไปลงทุนในอะไร
อืมอืม
ก็ถ้าตามแผนที่ทาง
ครับ
ฝ่ายบริหารของ BGRIM Power
ครับ
นะครับอย่างดร.ฮารันลิงก์ก่อนหน้านี้
อือฮึ
ที่ก็บอกว่าภายในปี
573
2573 นะฮะจะต้องมีกำลังการผลิต
ครับ อือฮึ
ไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนใช่ไหม
ครับ
สัดส่วนนี้เพิ่มมาเป็นครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งของทั้งหมดก็คือเป้าหมายตอนนั้น10,000เมกะวัตต์ด้วยกันนะครับ
จะต้องมีครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ของ 10,000 นะ
อ่า ครับ
ซึ่งแน่นอนฮะมันก็ต้องใช้เงินลงทุนมากพอสมควร
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยตั้งเป็นประเด็นไว้ว่า ถ้ามีการทำรายการขายทรัพย์สินตรงนี้จริงคือมีการตั้งกองขึ้นมา
ครับ
นะฮะ เงินที่ได้นี่จะนำไปรุกขยายกำลังการผลิตจาก Renewable
อืม อืม
อย่างเต็มกำลังเลยหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ถ้าใช่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะมันจะลดภาระ
ครับ อืม
ในการต้องไปขอรับการสนับสนุน
อืม อ่า
จากสถาบันการเงิน
อ่าอ่าใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งพอขอสนับสนุนน้อยลง
อือหือ
ไอตัวต้นทุนทางการเงินที่ต้องแบกรับ
ครับ
มันก็ลดลงด้วยเช่นกันมันสุดท้ายเนี่ยก็จะทำให้อัตรา
อืม
ผลตอบแทน
ครับ
นะฮะของการลงทุนในแต่ละโครงการ
อืม
มันมีการขยายตัวขึ้น ที่เราเรียกกันว่า
อืม
IRR
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเป็นโครงการที่ ต้องก่อหนี้น้อยหรือไม่ต้องก่อหนี้เยอะ
อือฮึ ครับ
IRR มันก็จะเพิ่มสูงขึ้นเพราะเวลารันโมเดลเนี่ย
อืม ฮะ
ตัวของดอกเบี้ย
ครับ
มันมีอยู่นิดเดียวไง
อืมนะครับแล้วก็ที่สำคัญอันหนึ่งนะผู้ถือหุ้นไม่เดือดร้อนคุณมา เพราะว่าถ้าดูถ้าวิธีการแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่า BGRIM เอง ตัดเรื่องของการเพิ่มทุนไปได้เลย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ถือหุ้นเองก็จะไม่ได้รับผลกระทบเรื่องของอาจจะเกิด dilution effect ในอนาคตหากว่าต้องมีการเพิ่มทุนจริงๆเพราะว่าแนวทางเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเพิ่มทุนละถ้าใช้แนวทางนี้นะครับนะฮะ
ก็ในส่วนของแผนตรงนี้เนี่ยที่สำนักข่าวต่างประเทศมีการรายงานกัน
ครับ อือฮึ
แล้วเราก็ได้หยิบจับมาเป็นประเด็น
ครับ
นะฮะในการนำเสนอด้วยทางแหล่งข่าว
ครับ
ระดับสูงจาก BGRIM Power นะครับ
อือฮึ
ก็ยอมรับ กับทีมข่าวของเรา
ครับ
นะฮะว่าเรื่องของการจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานมีโอกาสเป็นไปได้แต่ก็ย้ำว่า
อือฮึ ครับ
ขณะนี้เนี่ยมันยังเป็นเพียงช่วงเริ่มต้น
อือฮึ
ของการศึกษาเท่านั้น
อ่า
ยังไม่ได้มีการกำหนดเป็นแนวทางที่ตายตัว
อือฮึ
นะฮะหรือว่าชัดเจนอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด
ครับ
ยังคงต้องรอผลการศึกษาต่อไป
อ่านะครับ
นะฮะอันนี้ย้ำว่าเป็นเพียงจุดเริ่มต้น
ครับ
ในส่วนของการขยายกำลังการผลิต
ครับ
ที่เป็นพลังงานทดแทนเพิ่มมากขึ้นนั้นเนี่ย
ฮะ
ถ้าสำรวจดูจากข้อมูลข่าวสารในช่วงก่อนหน้านี้
อืม
ก็น่าสนใจนะฮะ ฐานในประเทศอย่างเกาหลีใต้
อืม
นะฮะอย่างญี่ปุ่น
ครับ ฮะ
เวียดนาม
ครับ
กัมพูชา
อืม
รวมถึงยุโรปบางประเทศ
อ่าฮะ
นะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นตลาดที่
ครับ
BGRIM เอง
อือฮึ
มีความเชี่ยวชาญ
อืม
ชำนาญการ
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เวียดนาม
โอ้
กัมพูชาก็ COD แล้ว
อ่า
นะฮะ
ครับ
ที่เกาหลีใต้ก็มี COD แล้วแล้วก็อยู่ระหว่างก่อสร้างอีก
อ่าใช่ใช่
ที่ญี่ปุ่นนะฮะก็
ครับ อือฮึ
มีการก่อสร้าง
อือฮึ
นะฮะในส่วนของโซลาร์ฟาร์มหลายโครงการแล้ว
อ่าใช่
นะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยในแง่ของความชำนาญการในพื้นที่
อือฮึ
มีอยู่ก็น่าสนใจว่าเขาก็จะต้องไปเริ่มจากจุดที่เขาชำนาญก่อนไหม
ครับ อ่าใช่ใช่ไอ้ที่ทำงานก่อนเนี่ยเพราะผมว่าอย่างกรณีของเกาหลีใต้เนี่ยอย่าลืมนะฮะก่อนหน้านี้ offshore wind farm ใช่ไหมฮะเพิ่งได้มาประมาณสักพันกว่าเมกนะ
ครับ
ที่ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับนะฮะ
ก็คงจะต้อง target ดูประเทศเหล่านี้เป็นหลักไปก่อนอันนี้อ้างอิงจากข้อมูลข่าวสารที่
อืม ครับ
มีมาก่อนหน้านี้คุณสุภชัยครับ
อืม แล้วก็อีกสักนิดนึงครับเพิ่มเติมเรื่องของสัดส่วนในแง่ของไฟฟ้าที่อยู่ในพอร์ตของ BGRIM ณปัจจุบันนะคุณวะฮะถ้าเอาที่แบบ COD ไปแล้วนะฮะรับเงินรับทองแล้วจ่ายไฟไปแล้วนะครับล่าสุดมีอยู่ประมาณสัก 3,700 กว่าเมกะวัตต์อันนี้ก็แบ่งเป็นโรงไฟฟ้าที่เป็นก๊าซธรรมชาติเนี่ยประมาณสัก 2,664 เมกะวัตต์หรือคิดเป็นประมาณสัก 72% แล้วก็โรงไฟฟ้าที่เกี่ยวเป็นพลังงานทดแทนหรือว่าพวก renewable เนี่ยฮะประมาณสัก 1,036 เมกะวัตต์หรือประมาณสัก 28%อันนี้ที่ COD แล้วนะ
อืม
แต่ถ้าหากว่ารวมทั้งหมดเลยนะฮะเป็น PPA ทั้งโดยรวมเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยของ BGRIM เนี่ยมีสัญญาขายไฟอยู่ในมือแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก 4,300 เมกะวัตต์ด้วยกัน อันนี้ก็แบ่งเป็นก๊าซธรรมชาตินะครับโรงไฟฟ้าที่มาจากก๊าซธรรมชาติเนี่ย 3,053 เมกะวัตต์หรือคิดเป็นประมาณสัก 71% ในส่วนของพลังงานทดแทนเนี่ย 1,247 เมกะวัตต์หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณสัก 29% อันนี้ณปัจจุบันที่มีอยู่ในมือนะครับ
แต่อย่างที่บอกว่าภายในปี 73 เขาก็ตั้งเป้าว่าจะต้องมีกำลังการผลิต
ครับ
10,000 เมกะวัตต์
10,000 เมกะวัตต์
และใน 10,000 นั้นเนี่ยครึ่งหนึ่งคือ 50% ต้องเป็นพลังงานทดแทนด้วย
ใช่นะฮะ
นะ
โอ้โหถ้าดูจากตรงนี้จาก 1,200 เมกโอ้เพิ่มขึ้นเมกประมาณสัก
ครับ
3,000 เกือบ 3,000 กว่าเมกนะที่มีโอกาสที่จะขยายตัวขึ้นตามเป้าหมายนั่นเองนะครับนะฮะ